สวัสดีค่ะ
กินข้าวยัง ไกลปะ
ไทยอยู่
สวัสดีครับ
แล้ว
มากับใครบ้าง
มาแค่นี้
ผู้จัดการ
ไอ้ปู่ตามมาที่หลัง
เอาเหรอ พี่อาก็อยู่รถคันนั้นบ่พี่อาไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ไม่
พากันกินข้าวมาแล้วบ่
กินทั้งรถครับ
ปู่บอกว่าให้อัดถาเลยครับ
อ่ะบ่ พร้อมบ่ล่ะ <laughs> อาจารย์มันพร้อมบ่
วอร์มเสียงก่อนได้ไหม
ได้ซ้อมสักสามรอบก่อนก็ได้สี่ก็ได้ห้าก็ได้ลองให้เสียงมันมา คุณปู่มาแต่ไหน
มาแต่คำม่วง
เอาบ่ไว้น้ำกลนกันมาบ่
ครับ ปู
เพลงนี้ใช่ไหม
ปูอันพ่อส่งซาวเพลงให้ปู่โดนไปครับ ปู่ก็ส่งให้หนูมื้อนี้
จำบ่ เอาไปทีละคำทีละ ซ้อมมาอย่าง
ซ้อมมันแล้วครับ
ซ้อมเทิงรถมา
ไกลปะ
ไกลอยู่
รู้บ่บุว่าไกล
จะไกลอยู่ไส
รู้บ่บุว่าไกลนอนนอนหลับ
นอนหลับบ่
พ่อมาจากไหนครับ
ศรีสะเกษพ่อก็อยู่นี่นะอุบล ศรีสะเกษอุบล
ทำไม
เอาก็อยู่ห้องอัดอยู่นี่ไงแล้วเวลามาอัดเพลงก็มาอุบลแต่ว่าบ้านอยู่ศรีสะเกษมันก็ไม่ไกล60 กิโล จากบ้าน
ไกลกว่าหนูอีกนี่60โล
ขนาดพ่อไปหาหนูยังไม่ไกลเลย <laughs> พอจะคลองมาหาพอสิว่าไกล
หนูเห็นคุณพ่อลง TikTok ว่าคุณยายของพ่อเป็นอัน
หมอลำ
หมอลำกลอน
ใช่
เอิ้นว่าบาทหยังครับพ่อ
อุบล
บาทอุบลอัน
แม่
กาจับเหมาครับหรือว่า สร้างลบบาท
ก็ กอลูกโซ่
หึ
บ้านอุบลกอลูกโซ่
บาท
เป็นจังหวะ แยกกระแตกแขนงออกไปจังหวัดอุบลกอลูกโซ่ก็สิเป็นจังหวะหนึ่งแต่เวลาสิรำก็สิไปแบบว่า แบบเกาะกันไปเลยจั่งซี้แหมบ่ค่อยมีแบบว่ามายั้งคำเก่าจั่งซี้นะแต่ว่าคันกลอนใดยั้งคำเก่าก็ยั้งคำเก่าไปเลย เอาอย่างเช่นว่า แม่นว่าเดี๋ยวนี้ แม่นว่าเดี๋ยวนี้คันพ้อข้าวแล้วสิลำภาคเพิ่นจิตประดิษฐ์มาเป็นก้อนในบอนพ่อฟังใดละกันเพิ่นใจนั่นนี่เศร้ากันไว้ก่อนเพิ่นจีบเจ้าใดสิดีแต่จำได้หอมดอกไม้ยามเมื่อลมทวนดอกลำด่วนนอมากำแรงบ้านแรกกะจังหวะยามบาแรงนั้นโอ้ยลาบาด่วนนอมวน แล้วก็ไม่ซ้ำคำเดิมไงก็ไปเลย
ก็ ก็ลูกโซ่
ใช่มันก็สิกอกันเป็นพันพันพันไปแต่เพิ่นเอิ้นจังหวะกอลูกโซ่
พ่อลำมันทำ วาดนี่ได้บ่สร้างลมบะ
สร้างลมบาบ่สร้างลมบาก็สิลำต่ำก็สิแม่นว่านอนายกันพ่อข่าวแล้วสิลำบากเพิ่นจิตประดิษฐ์มาเป็นก้อนนิบอนพอฟังใด เพิ่นใจนั้นเศร้ากันไว้ก่อนเพิ่นจีบเจ้าใดสิดีแต่จำได้ หอมดอกไม้ยามเมื่อลมทวนดอกลำดวนน้อมมากำแรงบ้านแรง สร้างลมบา
กาจำเงานี่อยู่สำนักใดก็พ่อเนตาอินเนาะ
แม่นกาจำเหงาสิเป็นแม่จันเป็นเวลาเพิ่นรำแต่บางคนลูกศิษย์เพิ่นก็สิมีอั่น แตกแขนงออกไปก็สิ
เอาแม่มาอยู่บ่ครับ
มา แม่ส่งการขับรถให้ นี่พอนี่ แสดงว่ามาฟังหมอลำก่อนดิซั่น
หนูคงก็ไปเรียนลายแคนกับหมอแคนมาเมื่อวาน
บ่
เขาตีมือหนูจนมือแดง
อืมครับ <laughs> แต่ว่าจังหวัดพอลำก่อนนี่สิเป็นอุบลกอลูกโซ่ อุบลกอลูกโซ่
แต่ว่า สร้างลมบะเขาสิเป็นให้หมอลำฟ้อน
แม่นคือพอเดชาดีตาอินน่ะก็ลำสร้างลมบาคือกัน
เร็วๆ
บางเทื่อ
ย่าแม่เสื้อเหลือง